ว้าว อู้ทุกคนดูเขาแต่งแบบเนี้ย สวยเลยทุกคนดู ว้าวเป็นร้านอาหารทุกคนมีร้านอาหารด้วย โอ้ไม่คิดว่าจะมีแบบ มี feel แบบนี้ทุกคน สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ ตลาดน้อยนะครับผมจุดนี้ก็กลายเป็นจุดที่ผู้คนมาถ่ายรูปแล้วก็ เป็นจุดเช็คอินเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่ ตอนนี้ผู้คนเยอะเลยครับจุดนี้ก็จะเป็นตรอกศาลเจ้าพ่อโรงเกือกนะครับ ตรอกศาลเจ้าพ่อโรงเกือก นี่ทั้งคนไทยเองและก็ชาวต่างชาตินะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ นี่น่าจะเปิดมาได้สักพักหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาขายอะไร ข้างในทุกคนก็มีขายเสื้อผ้านะครับผม มีถ้วยมีหลายอย่างเลยทุกคนมาดูกันนะครับผม นี่ครับ ว้าว เราไปดูข้างในว่าเขาทำอะไรกันเป็นคาเฟ่ น่าจะเป็นคาเฟ่หรือเปล่า หรืออะไร โอ้ทุกคนดูข้างบน ข้างบนก็น่าจะเป็นคาเฟ่นะครับผมมันจะเป็น ร้าน อาหารปะอันนี้ยังไม่แน่ใจทุกคนแต่ผมจะอยู่แค่ชั้นนี้นะ อยู่แค่ข้างล่างนะข้างบนไม่ขึ้นไป ดูที่เขาแต่งนะทุกคนเป็นตรีมแบบนี้เลยทุกคนสวยมาก จุดนี้ก็จะมีกล้วย ว้าว ว้าว อู้ทุกคนดูเขาแต่งแบบเนี้ย สวยเลยทุกคนดู ว้าวเป็นร้านอาหารทุกคนมีร้านอาหารด้วย โอ้ไม่คิดว่าจะมีแบบ มี feel แบบนี้ทุกคน เป็นจุดถ่ายรูป โอเค เดี๋ยว ออกไปข้างนอกเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินไปดู จุดที่เป็นแบบโซน ตลาดน้อยแต่ที่จริงที่นี่มันก็เป็นแบบตลาดน้อยนะแต่มันมีหลายจุดที่เราสามารถมาเดินเที่ยวได้นะครับผม จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดใหม่นะที่เขาเพิ่งเปิดนะครับผม ก็น่าจะเปิดไปประมาณสักเกือบ2 เดือนนะถ้าจำไม่ผิดนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปตามตรอกศาลเจ้าพ่อโรงเกือกนะครับผม ครับจุดนี้ผมพาทุกคนมาเดินบ่อยอยู่นะ ครับ ก็จะมีผู้คนมีคนไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวทุกคน อยู่ที่นี่มันก็จะได้ฟีลเหมือนแบบมาอยู่แบบมาเที่ยวแบบ กรุงเทพสมัยก่อนนะทุกคนนะมันจะมีบ้านเก่าๆนะครับผม คือวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผม วันเสาร์คนก็จะเยอะหน่อยครับ นี่ครับผมภาพบรรยากาศ จุดนี้เป็นบ้านเก่าอ่ะสมัยเก่าๆมันจะเป็นบ้านแบบข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้นะครับผม ครับ จุดนี้ก็จะเป็นซอยเข้าไปข้างในนะครับผม
ดีทั้งวันเช้าก็ซื้อข้าวไปให้บอยแล้ว มันไม่ได้เดินหน่อยๆ
นะครับส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นบ้านข้างในมันก็จะเป็นร้านขายโมเดล เขาจะขายโมเดลกัน น่าจะยังเปิดอยู่ นะครับผมเป็นโมเดลช้าง นี่ครับสมอ เรือ ถ้าเข้าไปตรงนี้ก็สามารถเดินทะลุกับ ท่าเรือกรมเจ้าท่าได้เลยนะครับผม แต่เราจะเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ นี่นะครับจุดนี้มันก็จะเป็น ทางเลี้ยวขวานะครับ มา บริเวณนี้ ก็สามารถตรงไปอีกแต่ละจุดมันก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผม นะครับโอ้ทุกคนตึกนี้ก็สวยเป็นเอกลักษณ์ดี เดี๋ยวซ้ายทุกคนเดี๋ยวซ้ายนะครับผมมาที่นี่ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นร้านขายน้ำนะครับผมขายไอศครีม ทุกคนจุดนี้ ขวามือนะครับ
เออ ยังกลางร่มไปซื้อใบเตยซื้ออะไรตลาดเลย ไม่แต่ยังไม่มาเลย
จุดนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ครับ ข้างในก็จะเป็นคาเฟ่มีที่นั่ง ทานกาแฟ นี่ครับผมก็จะมีร้านขายน้ำร้านอาหารเปิดเยอะมากขึ้นนะครับผมจุดนี้นี่ จุดนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านใหม่ไหมอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่า สวยนะเหมาะดิทุกคนเพราะว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับ ก็ขายน้ำนะครับผมแล้วก็อาหารก็มี ไปเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดินตรงไป จุดนี้ก็อีกร้านหนึ่งทุกคนขายน้ำเหมือนกันนะครับผม ทุกคนจุดนี้มี ร้านขาย พิซซ่าด้วยทุกคนนี่เป็น พิซซ่าครับผมแล้วก็ของหวาน จุดนี้ก็จะมี รูปปั้นช้าง แล้วก็มีพี่บัวขาวนะครับผม จุดนี้ เป็นร้านขาย เหมือนคาเฟ่เนาะ ได้กลิ่นแบบกาแฟ ไม่แน่ใจทุกคน น่าจะขายพวก เครื่องประดับ ส่วนร้านนี้เป็นคาเฟ่แน่นอนนะครับผมเนี่ย เพราะว่าผมเคยมา เป็นคาเฟ่ครับ ไม่เข้าไปดีกว่า จุดนี้ก็น่าจะเป็นร้านอาหารอีกนะเพราะว่าเขากำลังรีโนเวทตึกใหม่นะครับผม แถวนี้ทำ ร้านอาหารร้านขายน้ำเยอะนะ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ